สวัสดีค่ะทุกคน ฉันเนี่ยชื่อว่าเชอรี่นะ แม่ของฉันเนี่ยตั้งชื่อนี้ให้เพราะว่าแม่เนี่ยชอบกินเชอรี่มากๆเลย แต่บ้านของฉันเนี่ยสิไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ บ้านฉันน่ะเป็นบ้านคนจนน่ะ เชอรี่เนี่ยนะ แม่ของฉันเนี่ยจะได้มาจากญาติๆ เวลาที่เขาเนี่ยไปเที่ยวมา เขาก็จะซื้อมาฝากน่ะ แม่ของฉันถึงจะได้กินน่ะนะ ฉันเนี่ยก็มีข้อดีนะ ฉันเป็นคนเรียนเก่ง บอกเลยว่าฉันเนี่ยได้เกรด4ทุกวิชาเลย และตอนนี้เนี่ยฉันก็อายุ 15 ปีแล้ว ฉันเนี่ยวางแผนอนาคตเอาไว้ ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าฉันอายุ 18 เมื่อไหร่ ฉันจะไปทำงานพาร์ทไทม์ช่วยแบ่งเบาภาระของคุณแม่ของฉัน แต่ว่าตอนนี้นะบ้านของฉันเนี่ยลำบากมากเลย เพราะว่าแม่ของฉันเนี่ยโดนไล่ออกมานะสิ เจ้านายเนี่ยโกรธมากเลยที่แม่ของฉันเนี่ยทำน้ำหกใส่กระเป๋าของลูกค้า เพราะว่ากระเป๋าของลูกค้าเนี่ยมันแพงมากเลย แม่ของฉันเนี่ยไม่มีเงินชดใช้ ก็เลยโดนไล่ออกมาแบบนี้นี่สิ และตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะถึงเวลาจ่ายค่าเช่าบ้านแล้ว แม่ของฉันเนี่ยสิ เครียดก็เครียดไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนเนี่ย ฉันเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงดีเลย แล้วเนี่ยนะก็คือโรงเรียนของฉันเอง ฉันเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกนะ เพราะเวลาที่เลิกเรียนเนี่ยฉันก็ต้องรีบกลับบ้านไปช่วยคุณแม่น่ะ งานบ้านที่บ้านน่ะนะ เยอะมากๆเลย ฉันน่ะกลัวแม่เหนื่อยน่ะก็เลยรีบกลับบ้านน่ะนะ ตอนเย็นเนี่ยเพื่อนๆน่ะมักจะไปเที่ยวเล่นกัน เล่นกินขนมอะไรแบบนี้เนี่ย แต่ฉันเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสนักหรอก เอ๊ะดูเหมือนว่าตอนเช้านี้เนี่ย ฉันเนี่ยจะต้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เป็นคาบแรกนะ แล้วคุณครูเนี่ยก็ดูเหมือนจะมาแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยตั้งใจเรียนก่อนนะ
เอาล่ะนักเรียน สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ วันนี้เนี่ยคุณครูจะมาถามคำถามก่อนเลย เมื่อวานที่เรียนไปเนี่ยครูจะถามนะ มีใครตอบได้บ้าง ใครตอบถูกจะได้คะแนนพิเศษเพิ่ม1คะแนนนะจ๊ะ คำถามก็คือ หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตคืออะไรจ๊ะ มีใครตอบได้บ้างเอ่ย
หนูค่ะ หนูค่ะคุณครู ตอบว่าเซลล์ค่ะ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตค่ะ
ถูกต้องเด็กหญิงเชอรี่ อ้าวว่าแต่คนนั้นน่ะหลังห้องเด็กชายนีออนทำอะไรอยู่น่ะตั้งใจฟังคุณครูอยู่หรือเปล่า
อะไรครับครู
ตะกี้เนี่ยครูเพิ่งถามคำถามไป เธอตอบได้หรือเปล่า เดี๋ยวคุณครูจะถามใหม่นะ ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยฟังอยู่ เธอก็น่าจะได้ยินเด็กหญิงเชอรี่พูดคำตอบแล้วแหละ เพราะว่าเขาตอบถูกอะนะ หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตคืออะไร เธอตอบสิ
ครูครับ ครูสอนไปแล้วเหรอครับ ครูอย่ามาถามอะไรที่ครูไม่ได้สอนดิครับ
อ้าว งั้นแปลว่าอย่างนี้เธอไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยใช่ไหมเด็กชายนีออน เดี๋ยวคุณครูจะตัดคะแนนจิตพิสัยเธอนะ ที่ไม่ยอมตั้งใจเรียน แถมยังแอบหลับในห้องเรียนอีกแบบนี้นะ ไม่ดีเลยนะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยใกล้สอบแล้ว นักเรียนทุกคนอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่เรียนไปด้วยล่ะ ใกล้จะปลายภาคแล้วนะ เอาล่ะ วันนี้เนี่ยก็เรียนเท่านี้นะ เดี๋ยวคุณครูจะสั่งการบ้านแล้วแหละ อย่าลืมไปทำด้วยนะจ๊ะ
ค่ะคุณครู โหยวันนี้เนี่ยเรียนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วง่ายมากเลยอะครูสอนรู้เรื่องหมดทุกอย่างเลยเอาล่ะถึงเวลาไปกินข้าวแล้วดูเหมือนว่ากลางวันนี้เนี่ยจะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะฉันเนี่ยก็ชอบเมนูนี้อยู่เหมือนกันเอ๊ะว่าแต่สองคนนั้นน่ะทำไมเดินตรงมาที่ฉันแบบนั้นน่ะนี่เชอรี่ได้ข่าวว่าเธอเนี่ยเรียนเก่งใช่ไหมเธอช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมนี่เงิน1,000ของฉันเธอเนี่ยให้ฉันลอกข้อสอบหน่อยได้ไหมฉันเนี่ยต้องการเกรด A เท่านั้นเพราะว่าที่บ้านของฉันเนี่ยจะพาฉันไปเที่ยวต่างประเทศถ้าเกิดว่าฉันทำได้ถ้าทำไม่ได้นะฉันคงต้องนอนเหงาหงอยเนี่ยนั่งเล่นอยู่ที่บ้านน่าเบื่อทั้งเดือนเลยเธอช่วยฉันหน่อยนะ1,000ฉันจะให้เป็นค่าตอบแทนไม่เอาอ่ะนีออนมันไม่ดีนะเธอต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ทำด้วยตัวเองสิ2,000ก็ได้ทั้งนั้นน่ะแหม1,000เดียวมันไม่พอใช่ไหมล่ะเอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะนีออนมันไม่ดีจริงๆฉันน่ะไม่อยากทำหรอกอ่ะงั้นนี่3,000เลยฉันทุ่มหมดตัวเลยในเขาบ้านเธอเดือดร้อนไม่ใช่เหรอช่วงนี้เอาไปใช้ไหมล่ะเนี่ย3,000เลยนะก้อนใหญ่เริ่มเลยเธอน่ะกว่าจะหาเงินได้เท่านี้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะลองคิดดูดีๆนะนี่เชอรี่ถ้าเธอช่วยนะฉันจะให้เธอเนี่ยเพิ่มอีก 2,000 เลยนะฉันเนี่ยก็อยากได้เกรด A เหมือนกันเพราะแม่ของฉันอะบอกว่าถ้าฉันได้เกรด A ฉันจะได้กระเป๋าหลุยส์วิตตองเป็นของขวัญน่ะเฮ้ยแค่นี้เนี่ยเธอทำให้ฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย5,000เลยนะเธอคิดดูดีๆสิอ๋อ คือบ้านของฉันน่ะเดือดร้อนมันก็จริงอะนะแต่ว่ายังไงดีล่ะงั้นก็ได้แต่ฉันเนี่ยช่วยพวกเธอเนี่ยครั้งนี้ครั้งเดียวนะครั้งหน้าเนี่ยฉันไม่ทำอีกแล้วนะสุดท้ายแล้วฉันก็ต้องรับเงินพวกนี้มาเพราะว่าที่บ้านของฉันเนี่ยลำบากจริงๆเลยถ้าฉันไม่ทำเนี่ยแม่ของฉันจะเอาเงินจากไหนจ่ายค่าเช่าบ้านล่ะคุณลุงคะพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยฉันไม่ค่อยมีเงินเลยเงินค่าเช่าบ้านเดือนนี้เนี่ยฉันขอผัดไปก่อนได้ไหมคะ เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกนะเชอรี่เนี่ยเอามาจ่ายฉันเรียบร้อยแล้วนะนี่ใบเสร็จนะมาก็ดีแล้วเอาไปเลยละกันฮะเชอรี่เหรอคะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยลูกของฉันไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยแบบนี้เนี่ยต้องไปถามให้รู้เรื่องแล้วเชอรี่ลูกแม่ได้ข่าวมาว่าหนูเนี่ยเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วหนูเนี่ยไปเอาเงินมาจากไหนจ๊ะเงินตั้ง 5,000 บาทเลยนะ คือว่าอ๋อหนูประกวดการแข่งขันได้ค่ะคุณแม่ก็เลยได้เงินรางวัลมาค่ะโอ้แบบนี้นี่เองนะจ๊ะลูกจ๋าเป็นเด็กดีจังเลยเนี่ยเรียนเก่งแถมยังมีความสามารถอีกเนี่ยแม่เนี่ยรู้สึกภูมิใจภูมิใจ ค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูไปล้างห้องน้ำก่อนนะคะจ้าเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะเนี่ย
สวัสดีจ้ะนักเรียน วันนี้เนี่ยก็ถึงวันประกาศผลสอบกันแล้วนะ เหมือนว่าวันนี้เนี่ยเด็กๆทุกคนจะดีใจกันหมดเลยนะจ๊ะสงสัยจะมั่นใจว่าตอบข้อสอบได้ใช่ไหมล่ะ มาเดี๋ยวคุณครูจะประกาศผลคะแนนข้อสอบกันนะจ๊ะ คนแรกเชอรี่ได้เกรด A จ้า เธอเก่งจริงๆเลยนะเนี่ยทำคะแนนได้ 90 คะแนน ได้เกรด A ไปเลยจ้า
เย้ขอบคุณค่ะคุณครู
คนต่อไปนีออน เธอเนี่ยเรียนเก่งมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยครูไม่ทันได้สังเกตนะ เกรดของเธอเนี่ยได้ A ทำคะแนนได้ 90 คะแนนเหมือนกันจ้า โอ้ยดีใจจังเลยครับครู โอ้โห เป็นเทอมแรกเลยเนี่ย ปกติเนี่ยผมได้เกรด C มาตลอดเลยอะแล้วก็คนที่ 3 นะจ๊ะ เจด้า โอ้โห เธอเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยทำคะแนนได้ 90 คะแนนได้เกรด A ไปเลยจ้า
ว้าวสุดยอดเลยค่ะครูโหยคราวนี้แหละกระเป๋าหลุยส์วิตตองของฉันต้องได้แน่นอน
เอาแล้วจ้ะนักเรียนตอนนี้เนี่ยครูก็ประกาศผลสอบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แต่ว่านักเรียนมีใครเนี่ยอยากจะมาพูดอะไรกับครูหรือเปล่าเอ่ย ครูให้เวลา 1 นาทีดูเหมือนว่าจะไม่มีนะ งั้นครูว่าพวกเธอ3คนเนี่ยมานี่หน่อยสิครูมีอะไรจะคุยหน่อยน่ะ พวกเธอเนี่ยมีใครแอบโกงข้อสอบหรือเปล่าเอ่ย อยากจะสารภาพมาไหม
ไม่มีอะไรจะแก้ตัวหรอกค่ะครูทำไมเรียกพวกหนูมาเนี่ย
ผมไม่มีอะไรจะสารภาพหรอกครับครู เทอมนี้เนี่ยผมตั้งใจเรียนยังไงล่ะ เอาล่ะดูเหมือนว่าพวกเธอเนี่ยจะไม่สารภาพกันนะ งั้นครูจะเอาอะไรให้ดูแล้วกัน นี่คือภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด พวกเธอ3คนทำอะไรกันอยู่ นีออนกับเจด้า พวกเธอเนี่ยเดินมาที่โต๊ะของเชอรี่ทำอะไร แล้วเชอรี่เนี่ยหยิบกระดาษให้กับพวกเธอ2คนด้วย พวกเธอ3คนเนี่ยโกงข้อสอบใช่ไหม เวลาที่ครูหันหลังเนี่ยพวกเธอทำแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะครูเนี่ยเอาภาพมาจากกล้องวงจรปิดผิดวันหรือเปล่าคะครูเนี่ยน่าจะเบลอไปแล้วนะคะ
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับครู ก็เชอรี่เนี่ยตกลงกับผมเอาไว้ ว่าเขาเนี่ยจะให้ผมลอกข้อสอบ เชอรี่เนี่ยเป็นคนผิดไม่ใช่ผมครับ
ใช่ค่ะครูเชอรี่เนี่ยมันได้เงินอยากได้เงินจากพวกเรา ก็เลยให้พวกเราเนี่ยลอกกระสอบไงคะ หนูไม่ได้ผิดนะคะ เชอรี่ต่างหากที่ผิดค่ะ จัดการเลยค่ะครู
งั้นแบบนี้ก็แสดงว่าพวกเธอเนี่ยยอมรับแล้วใช่ไหมว่าโกงข้อสอบกัน พวกเธอ3คนเนี่ยทำผิดทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนให้ลอกข้อสอบ หรือเป็นคนลอกข้อสอบเพื่อนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูจะเชิญผู้ปกครองของพวกเธอทั้ง3คนเนี่ยมาคุยกันที่โรงเรียนนะ เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีล่ะ
ไม่นะกระเป๋าลุยวิตตองของฉัน เพราะเธอคนเดียวน่ะนางเชอรี่
โอ้ยแย่แล้วแบบนี้เนี่ยฉันจะต้องอยู่บ้านแน่นอนเลย การไปเที่ยวต่างประเทศของฉันเนี่ยมันจบลงแล้ว เชอรี่ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อยนะ วันนี้เนี่ยแม่ไปที่โรงเรียนมาแล้ว คุณครูประจำชั้นของลูกเนี่ยเชิญแม่ไป แล้วแม่เนี่ยก็รู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้ว ลูกเนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ แม่ก็นึกว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเอามาจากการประกวดจริง ๆ ที่ไหนได้เนี่ยมาจากการให้เพื่อนลอกข้อสอบอย่างนั้นเหรอ แม่เนี่ยรู้สึกผิดหวังจริง ๆ แม่เสียใจมากเลยนะ
แม่คะหนูขอโทษนะคราวหน้าเนี่ยหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว แม่ก็รู้ว่าหนูรักแม่แค่ไหน หนูกลัวแม่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน หนูก็เลยทำแบบนี้ หนูไม่ได้ตั้งใจจะโกหกแม่จริงๆนะคะ แม่จ๋ายกโทษให้หนูเถอะนะคราวหน้าหนูจะไม่ทำอีกแล้วจริงๆค่ะ เอาน่าเอาน่าแม่เข้าใจแหละนะ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคราวหน้าก็อย่าทำล่ะถ้าหนูอยากได้เงินนะ แม่แนะนำว่าเราเนี่ยเป็นคนเรียนเก่งใช่ไหม งั้นเราเนี่ยก็ไปสอนพิเศษเพื่อนจะดีกว่านะ แล้วก็เก็บเงินเนี่ยที่ได้จากการสอนพิเศษ มันเป็นอาชีพที่สุจริตมากกว่านะจ๊ะ
โอเคค่ะแม่ หนูเนี่ยจะทำตามที่แม่บอกนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ที่คอยสอนหนูแล้วก็รักหนูแบบนี้ หนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ